จอเป็นเหมือนเนปาลแล้ว หลังแรงงานเขมรยังประท้วงเดือด ชาวเขมรนับหมื่นแห่ปิดถนนแบบไม่ขาดสาย จนงานนี้ฮุนเซนวิตกหนัก ส่ง BHQ และตำรวจทหารบุกปะทะทันที เตรียมบานปลายเหมือนเนปาล โดยก็เรียกได้ว่าปิดข่าวไม่มีซะแล้ว เพราะได้มีการอัปเดตข่าว การประท้วงของแรงงานเขมรออกว่า แปดพัน คนในจังหวัดกำปงสปือของเขมรที่ออกมาประท้วงเรียกร้องค่าแรงที่เป็นธรรม ค่าอาหารกลางวัน รวมถึงนโยบายการลาป่วยที่ยืดหยุ่นกว่าเดิม ส่งผลให้เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ และมีการปิดถนนนานหลายชั่วโมงโดยคนงานหลายพันคนในโรงงานทาลาวได้รวมตัวประท้วงเพื่อตอบโต้คำสั่ง การเลิกจ้างคนขับรถบรรทุกจำนวนมากและการลดค่าแรง ซึ่งส่งผลให้เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าโรงงานบนถนนหมายเลขสาม ในตำบลแสมกระปู อำเภอกงปิเสย จังหวัดกำปงสปือ โดยการประท้วงเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม และดำเนินต่อไปจนถึงเช้าวันที่ สี่ ตุลาคม จนส่งผลให้ถนนหมายเลขสามถูกปิดกั้นเป็นเวลาเกือบ สอง ชั่วโมง โดยด้านนายทันทรเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์ของสหภาพแรงงานเสรีแห่งเขมรก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเขมรว่าโรงงานแห่งนี้เพิ่งยกเลิกสัญญาจ้างคนขับรถบรรทุกประมาณ หกสิบ คน ทำให้พวกคนงานไม่พอใจและออกมาประท้วงและแม้ว่าปัญหาการเลิกจ้างจะได้รับการแก้ไขไปแล้วเมื่อวันก่อน แต่ทว่ายังคงมีข้อกังวลอื่นๆอยู่โดยทอนยังระบุด้วยว่าพวกพนักงานได้รับข้อมูลว่าจะมีการตัดเงินเดือนประจำปี หลังจากการประท้วงเมื่อวานนี้ซึ่งรวมถึงโบนัสและค่าเข้างานสม่ำเสมอ โดยหนึ่งในข้อเรียกร้องหลักของคนงานคือขอเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน วันละ สองพัน เรียวหรือ สิบหก บาทต่อคน โดยผู้ประท้วงวัย สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งขอใช้ชื่อว่าบงมูกบอกว่าทางโรงงานได้หักค่าจ้างพนักงานที่ออกงานก่อนเวลาเพียงเล็กน้อย เราได้รับเงินเดือนน้อยมากอยู่แล้วและทางโรงงานยังหักเงิน หก ดอลลาร์จากพนักงานหลายคนที่ออกงานก่อนเวลา หนึ่งถึงสอง นาที พวกเขารวมเวลาทั้งหมดตอนสิ้นเดือน ซึ่งนับเป็นเวลาที่เกินมา สิบเอ็ด นาทีในหนึ่งเดือน แล้วก็หักเงิน หก ดอลลาร์ พร้อมเสริมว่าพนักงานเหล่านี้ต้องทนกับการถูกหักเงินเช่นนี้มานานกว่า หก เดือนแล้ว ซึ่งสำหรับบริษัททาลาวอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เป็นผู้ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป มีพนักงานประมาณ แปดพันห้าร้อย คน ส่งออกเสื้อผ้าไปยังตลาดปลอดภาษีของสหราชอาณาจักร ภายใต้แบรนด์พายมากอันโด่งดัง บริษัทตัดเย็บเสื้อผ้าแห่งนี้ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม มีมูลค่าการลงทุนประมาณ ยี่สิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม ต่อกับการออกมาประท้วงครั้งนี้ ก็มีเป้าหมายเรียกร้องให้โรงงานดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับค่าแรงและสวัสดิการ แถมยังมีผู้ประท้วงได้ส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานและรัฐบาลท้องถิ่นว่าพวกเขาจะทำการชักชวนแรงงานทั่วประเทศ ให้ลุกฮือประท้วงพร้อมกันทั่วประเทศเหมือนเนปาล หากข้อเรียกร้องและปัญหาของพวกเขาถูกเพิกเฉยต่อไป ซึ่งแน่นอนครับว่าการออกมาประกาศแบบนี้ของเหล่าผู้ประท้วงก็ได้สั่นสะเทือนไปถึงผู้นำเผด็จการของเขมรอย่างฮุนเซนเรียบร้อย เพราะมีรายงานล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ได้พบเหล่าตำรวจและทหารเขมรโดยคาดว่าน่าจะเป็นหน่วยองครักษ์กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนต้องออกมาควบคุมสถานการณ์และมีการจับแรงงานบางส่วนขังไว้ในโรงงานเพื่อไม่ให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่เพราะหวั่นอาจทำให้ควบคุมยากและบานปลายถึงขั้นทั่วประเทศได้โดยก็อ้างอิงจากนายพรพันนาฝ่ายค้านเขมรได้แฉว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดล็อกและควบคุมพื้นที่ห้ามไม่ให้คนงานโรงงานทาลาวบนถนนสายหมายเลขสามหลังออกมาชุมนุมประท้วงปิดถนนเนื่องจากกลัวว่าการประท้วงจะขยายตัวกลายเป็นการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีการข่มขู่จะจับกุมผู้นำสหภาพแรงงานที่กล้าออกมาเรียกร้องสิทธิแทนคนงานอีกด้วยโดยสถานการณ์ครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการใช้กำลังและอำนาจที่โหดร้ายมากต่อแรงงานเขมรที่พยายามเรียกร้องความเป็นธรรม
ធ្វើដោយភុំរុងមកទឹកដាច់បាត់
បងដើរផ្លេសដៃអត់
ផ្លេសទៅហើយបងនឹងជួយគេកប់ដុំថ្មហើយ
ណាណា
នេះបងស្រីម្នាក់នេះថា
មករៀង
គាត់កម្មករគាត់ចង់ស៊ីលុយពីគេមកហ្នឹងអត់ឲ្យកម្មករតបានកម្មករដូចគ្នាយកអារម្មណ៍ហ៎អត់ទាន់បានអីមកចំណុចហ្នឹង
ហ្នឹងហើយនិយាយតែមាត់ហ្នឹង
ចានិយាយតែមាត់
លុយគេលុយគេកាត់វិញអ្នកជឿពោះកងងាត់ដាច់ចោលហ្នឹងហ្មងជឿពោះណាតោះមានណា
អត់ទេបើមានឡានពេទ្យគេសម្រួលឲ្យទៅ
កាត់មានណាជិះឡាន
នៅកាត់ឡៅវៀងមាន
យើង
អត់ខ្វះឯម្ដុំនេះឡៅវៀងច្រើនណាស់
គេតថាគេទៅ
តបាតែអីបើយើងចាញ់តែអីបើយើងគេមិនទាន់
គេមិនទាន់
នឹងមានអីយើងហងពួកយើងធ្លាប់ធ្វើការអង្គចាក់តែមិនអត់ធ្លាប់ណាមួយមួយធ្វើការអង្គចាក់កាន់ឆ្នាំមកហើយណាធ្វើដោយភុំរុងមកទឹកដាច់បាត់
បងដើរផ្លេសដៃអត់
ផ្លេសទៅហើយបងនឹងជួយគេកប់ដុំថ្មហើយ
ណាណា
នេះបងស្រីម្នាក់នេះថា
មករៀង
គាត់កម្មករគាត់ចង់ស៊ីលុយពីគេមកហ្នឹងអត់ឲ្យកម្មករតបានកម្មករដូចគ្នាយកអារម្មណ៍ហ៎ អត់ទាន់បានអីមកចំណុចហ្នឹង
ហ្នឹងហើយ និយាយតែមាត់ហ្នឹង
ចា និយាយតែមាត់
លុយយើងលុយយើងកាប់វិញ យើងចូលធ្វើការមិនកាប់មកយើង និយាយបន្តបានផ្ទះគេដែរ
ចង់និយាយ តែគេឲ្យចូលវិញ យើងដកបាត់ផ្លូវចោលនឹងចាញ់គេហើយ ចរចាឲ្យត្រូវគ្នា បើមិនត្រូវគ្នា ស្អែកឡើងតបានទៀត។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama